สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น iPhone x หกสิบสี่ กิก นะครับ อตอนนี้สุขภาพแบตอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายละเอียดเครื่องก็จะเป็นเครื่องศูนย์ไทย โมเดล ที เอช นะครับ หกสิบสี่ กิก นะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ Face ไอ ดี ใช้งานได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้จอติดฟิล์มแล้วครับ แต่จอไม่มีรอยเลยนะครับ มันจะมีรอยแค่ตรงนี้นิดนึงครับ เนี่ยนะ มันไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีแค่ตรงที่ตูดชานิดเดียวนอกนั้นก็ใหม่เลยครับ เนี่ย นอกนั้นสภาพสวยมาก เนี่ยสภาพรวมผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีรอยขนแมวเล็กน้อยครับ ทำตรงตูดชาร์จนะครับผม นี่แต่บอดี้สวยครับตัวนี้ ดูด้านหลัง เลนส์กล้องก็สวยนะครับ มันจะมีรอยเล็กๆน้อยๆครับ แต่ไม่ได้เยอะนะ ถ้าเช็ดก็จะเงาเลยครับ ผมลองเช็ดให้ดู นี่ครับ เช็ดแล้วเงาเลย พอเช็ดแล้วก็เงาเลยครับ ตัวนี้มีแค่รอยขนแมวเล็กน้อยครับ นี่ สภาพรวมโอเคนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ ผมให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับ ตามมุมตามอะไรสวยครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใช้งานได้อีกนานครับ เครื่องตัวนี้ผมเช็คในระบบก็ อุปกรณ์ยังแท้ทุกยังไม่เคยแกะนะครับ มีจอแท้อะไรแท้หมดเลย ไม่ได้แจ้งเตือนว่าอะไรถูกเปลี่ยนมานะครับ ผมเช็คในระบบให้แล้ว จอสามารถแกะฟิล์มดูได้เลยนะครับผม แต่ผมเพิ่งติดไปก็ลองแกะดูได้ถ้าใครสนใจจริงๆนะ มาลองดูได้ที่หน้าร้านนะครับ ร้านอยู่สุขุมวิท ยี่สิบสอง ชื่อร้านนิยมมือสอง พิมพ์ใน Google จะเจอเลยนะครับ จอก็ไม่มีรอยนะครับผมตัวนี้นะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ สภาพสวย มันไม่ค่อยโฟกัส นี่นะครับ สภาพสวยครับตัวนี้ มีแค่ตรงนี้นิดเดียวครับเนี่ยเนี่ย อืมอ่าเห็นไหมครับ มีแค่รอยตรงช่วงนี้นิดเดียวนอกนั้นปกติเลย รอยสวยเลยครับ นี่ถ้ายิ่งเช็ดก็ยิ่งเงาครับ แทบไม่มีรอยเลย มีแค่ตรงตูดชาร์จนิดเดียว ฝาหลังก็มีนิดนึงครับ มันจะเป็นรอยขนแมวครับ ไม่ได้รอยแบบว่าทำหล่นหรืออะไรนะเนี่ย เล็กน้อยครับ ไม่เยอะ คือสภาพรวมๆก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้เลยครับ สภาพดีครับตัวนี้ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องสวยครับตัวนี้มีรอยเล็กน้อย ตัวนี้ขายให้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีอะแดปเตอร์เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าของเก่ามันก็เสียตาม การใช้งานแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อครับ ใช้ต่อแจ็ค สามจุดห้า เป็นหูฟังนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จได้ ใช้งานได้ดีเสียงดีครับผมลอง test แล้ว อันนี้หูฟัง สามจุดห้า นะครับ เสียงดีเหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมแถมเคสให้ด้วยนะครับ ฟิล์มผมติดให้แล้วนะ ก็ให้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยครับ มาลองดูเครื่องก่อน เครื่องสวยครับ รวมๆสวยครับผม สภาพเดิมๆเลย ก็ใครสนใจทักมาในเพจหรือ ไลน์ ก็ได้นะครับ ไลน์ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ในคลิปนะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม